Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่อง Triple Six ช่องแห่ง Roblox BLOXPIECE นะครับผม วันนี้นะผมเราหลังจากที่เราห่างหายจากดาบเซเบอร์กันไปนานนะครับผมนี่ ผมได้ไปอัปเกรดมันมาเป็นเวอร์ชันที่ 2 แล้วนะครับผมท่านผู้ชมงั้นเราไปดู damage ที่มันทำกับบอท เลเวล 5 กันเลยดีกว่านะครับผมตามผมมาเลย นะ การจะได้เซเบอร์ V2 นะผมเราต้องค่าหัว 1 ล้าน up นะผม แล้วก็ไปตีคนที่ค่าหัวไล่เลี่ยกับเรานะเราถึงจะได้ Saber V2 มานะครับผม ในวันนี้นะเราก็จะมาดูในอย่างแรกนะเรามาดูที่ stat ของผมกันเลยดีกว่านะผม stat ของผมนะครับผม จะอัพสายดาบกับสายผลเป็นพิเศษนะครับผม สายดาบผมก็อยู่ประมาณ850เนาะนะเรามาดู damage ที่ทำต่อบอทตัวนี้กันเลยดีกว่า1 2 3ไป โอ้ย600กว่าโห ไม่ใช่ละมั้งเอาใหม่เอาใหม่ ประมาณ639โอ้โหถือว่าแรงนะเนี่ย639โอ้โห672ไม่เข้ากันสักครั้งเลย นะเอาใหม่639 639นะประมาณ639นะครับผมถ้าเราเคลือบฮาคิดูล่ะมาเรามาเคลือบฮาคิเลย ปึ้ง ทั้งตัวเลยก็ได้เคลือบฮาคิทั้งตัวปัง มาเคลือบฮาคิทั้งตัว1 2 3โอ้ย700 700แล้วเนี่ย โอ้700โอ้โหแรงแรง ปึ้งโอ้ยสุดยอดสุดยอด ถ้าใครเล่นสายดาบเหมือนเพื่อนผมนะครับก็อาจจะฟันได้แรงมากกว่านี้นะครับผมท่านผู้ชมก็ถือว่าโหดนะ Saber V2 งั้นเรามาดู skill แรกกันเลยดีกว่าครับผมท่านผู้ชม skill แรกนะผมจะเป็นการ ปล่อยแบบ พลังดาบออกไปนะ มาดูเลย1 2 3ปึ้ง slash ออกไปมันเป็นแบบ ดาบออกไปก็ถือว่าแรงนะเนี่ย นะมันแบบถ้าสมมุติว่าเราเห็นศัตรูต่อเนื่อง2คนแบบนี้ เราก็ตีปึ้ง2ตัวนะ โอเคนะจบแล้วนะสำหรับ skill แรก สำหรับ skill ที่2นะเป็นการปล่อยพลัง เหมือนหมัดมังกรอะไรสักอย่างออกไปนะ เรามาดูกันเลย1 2 3ปู้โหยเก็บยาวอ่ะมัน skill นี้มันค่อนข้างไกลนะสำหรับ Saber V2 มันค่อนข้างไกลเลยทีเดียวเชียวนะผมท่านผู้ชมเรามาดูกันอีกรอบดีกว่า3 2 1ไปดูเลย โอ้โหไกลอะสุดนู่นอะโอ้โห สุดนู่นอะถือว่าไกลนะ งั้นเราไปชมการตีบอสของเรากันเลยดีกว่าครับผมท่านผู้ชมไปเจอกันที่บอสเกาะแรกเลยดีกว่าเกแล้วนะครับผมจังหวะนี้เราก็มาอยู่กันที่บอสเกาะแรกก็คือบอสเกาะมารีนฟอร์ดนะครับผมที่เราจะมาตีกันนะครับผมเพื่อนผมไม่ต้องช่วยผมไหวอยู่คนเดียวนะเรื่องแบบนี้มันต้องไหวอยู่แล้ว ซาเบอร์ระดับซาเบอร์ V2 นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมไปงั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่า ปึ้งครึ่งหลอดอะครึ่งหลอดโอ้โหแต่ก็เนี่ยแต่ก็โอ้โห ง่ายดายนะสำหรับ Saber V2 สำหรับเกาะ ตัวนี้นะครับผมง่ายดายชิวๆสำหรับเกาะนี้นะครับผมงั้นเราไปเจอกันที่เกาะต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมเราไปเจอกันเลยครับผมบ๊ายบาย แล้วครับผมท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เกาะถ้ำเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็บอสเกาะตัวนี้ก็กากกว่าบอสเกาะเมื่อกี้นะเราไปลุยกันเลย ชิวๆนะสำหรับเซเบอร์เนี่ยโห 2-3 skill ก็แตกแล้วโอ้โห ชิวๆชิวๆอีกแล้วงั้นเราไปบอสตัวที่ยากกว่านี้กันเลยดีกว่านะผู้ชมชิวๆอ่ะคลิปเนี้ยไม่ต้องตีบอสโหดมากหรอก ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่บอสที่เราต้องตีชิวๆอีกตัวหนึ่งนะ เยติ มาชิวๆกันอีกแล้ว ชิวๆอ่ะ 2-3 ทีก็แตกอ่ะเยติอ่ะผมบอกเลย สำหรับใครเล่นซาเบอร์ V2 นะผมว่าชิวๆอ่ะพวกบอสบนโลกเก่าอ่ะ ชิวๆอ่ะพูดตรงเลยเห็นไหมไม่กี่วิก็แตกท่านผู้ชม จริงๆนะเนี่ยงั้นเราไปเจอกันที่เกาะต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมท่านผู้ชมไปเลย เอาละครับผมท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงเกาะโดฟาแล้วนะแต่ไม่มีโดฟาหรอกผมจะให้ไอ้2ตัวที่มันเฝ้าไอ้โดฟามันมาลุมผมอยากรู้มันจะแน่แค่ไหนเราไปดูกันเลย นะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ มา2ตัวมาเลย มาเลย มาเลยจะจุ๊บจุ๊บโอ้โห เจอไปเจอไปไป นะเราต้องจุกนิดนึงเราต้องจุกมันนิดหน่อย จุกนิดหน่อยจุกนิดหน่อย โอ้โห slash ไป แล้วก็ triple slash ครับผม ปิดฉากด้วยการฟันนิดๆหน่อยๆครั้งสุดท้าย ชิวๆแล้วท่านผู้ชมชิวๆแล้วสำหรับใครมี Saber V2 นี่ก็ชิวๆแล้วท่านผู้ชม งั้นเราไปกันที่เกาะต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมนี่นะครับผมเราก็มาอยู่กันที่เกาะบอสลิงนะน่าจะโดน2 skill แล้วตายแหละผมดูเนี่ยชิวๆแล้วสำหรับ Saber V2 โอ้ skill เดียวไม่น่าเชื่อเป็นไปได้ งั้นผมเดี๋ยวจะแถมบอสอีกตัวหนึ่งให้ท่านผู้ชมดูเลยครับเพื่อเป็นการตัดสินใจในการ อัปเกรดหรือไม่อัปเกรดแต่ว่าอัปเกรดดีที่สุดละเพราะว่ามันโหด แค่นั้นเราไปเจอกันที่เกาะต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมโอเคนะครับผมท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เกาะสุดท้ายที่เราจะมาตีเจ้าบอสแม็กมากันแล้วนะครับผมท่านผู้ชมอาจจะให้ผมเพื่อนผมช่วยนิดหน่อยหรือว่าอาจจะไม่ช่วยอะไรก็ได้ไปนะครับผมใกล้ตายอาจจะเรียกเพื่อนมาช่วย แบบว่าตีหน่อย ก็ผมไม่ค่อยโหดนะครับเลเวล1,000เดียวเองมันเลเวลตันต้อง1,000กว่า เปิดฮาคงฮาขี้เต็มตัวเรียบร้อยครับผมมาแล้วเราไปเลยอะไร ไปใส่ไปดีโหใส่ไปดี อุ้ยมาดีโหย มาดี มาดีโหย อุ้ยหลบได้หลบได้ไม่ต้องสังเกตนะจ๊ะ อุ้ยให้สังเกตผมน้อยด้วยท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ย ไหวอยู่นะไหวไหวอยู่ เนี่ยโอ้โหให้สังเกตผม แตกแล้วนะจะแตกแล้วเนี่ยโอ้โหจะแตกแล้วจะแตกแล้วจะแตกแล้วโอ้โหแตกชิวๆสบายๆสไตล์ดาบ ของแชงคูสนะครับผมท่านผู้ชม นะครับผมท่านผู้ชมจังหวะนี้เราก็มาถึงจุดจบของคลิปนี้แล้วนะครับผมท่านผู้ชม กับสำหรับการรีวิว Saber V2 ครับแต่ก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะว่า Saber V1 หากันยังไงแล้วก็รีวิวมันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ผมด้วยนะครับผมอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็ แสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกับเพื่อนขอตัวกล่าวลาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ